โอมมงกะลงปงตะมุยคิตักอีก <laughs> ไม่ไหวกับไอ้แค่พริกมันจะเผ็ดแค่ไหนวะ
มันจะผิดแค่ไหนวะ
สวัสดีทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเป็ดจะไม่ขำ EP ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับผมทุกคน สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอคอมเมนต์หนึ่งครับเขาสบประมาทผมครับทุกคนเขาบอกว่าไอ้เนี่ยไอ้เป็ดเวลามึงลงโทษด้วยการกินพริกอ่ะมึงกินไม่จริงนี่หว่าเพราะมึงตัดออกมึงกินแล้วมึงคายใช่ไหมแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับทุกคนคือช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้หลงเข้าไปเล่นเกมเกมหนึ่งครับมันชื่อเกมว่า Coin Master ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์กูอย่างใดทั้งสิ้นไม่เคยจ่ายเงินให้กูแม้แต่บาทเดียวแม้แต่แดงเดียวที่ผมพูดเนี่ยคือผมอดไม่ได้จริงครับคือกูไม่เข้าใจพวกมึงจะตีบ้านกูจะปล้นกูไปเพื่ออะไรไอ้แม่ย้อยกูกำหมัดสักหน่อยจะมีนะ หงุดหงิดแล้วนะโทษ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 พอดีพี่อัดอั้นครับพี่แค่อยากระบายเท่านั้นเองอะใครที่ไม่เคยโดนกับตัวไม่เข้าใจหรอกมามาเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าซึ่งสำหรับเป็ดจะไม่ขำ EP นี้นะครับ My Choice พริกขี้หนูแดงเกรดพิเศษคือพี่เนี่ยฝากไปถึงน้องคนนั้นนะคนที่บอกว่าพี่เนี่ยกินพริกไม่จริงกูคัดเกรดพรีเมียมมาให้มึงเลยชิ้นใหญ่ก็สำหรับ EP นี้นะครับถ้าเกิดผมขำคลิปไหนเนี่ยผมก็จะลงโทษตัวเองด้วยการกินพริกหนึ่งเม็ดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้กินหรือเปล่าจะซื้อมาเสียเที่ยวหรือเปล่าแต่บอกเลยนะว่าวันนี้พี่ไม่อ่อนให้นะพี่เอาจริงเลยวันนี้เออถ้าพี่ไม่ขำอย่าว่ากันละกันโอเคปะล่ะแหม่ย้อยโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันดีกว่าครับไป คลิปแรกนะครับจากนายบ้าบอจะฮักนางสาวติงตองตลอดไปอืมหาไม่หาไม่รู้แต่ผมหาฝากทีมงานให้พี่เป็ดคนหล่อหน่อยนะครับได้เลยครับผม
ครับผม
พี่ล้างกระจกไหมคะ
ล้างก็ได้ครับ
อ่า ยี่สิบบาทค่ะ
ฮะ
จบไปตอนไหน ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สองคำเบเบตอนถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่ขำน้องๆก็ต้องแบบต้องเอาที่ตลกกว่านี้มาเข้าใจป่ะคือแค่เนี้ยมันไม่สามารถทำให้พี่กินพริกขี้หนูแบบพรีเมียมพรีเมียมได้เข้าใจไปแหม่ย้อยคลิปต่อไปครับจากน้องฟองเบียร์ลุงนภาส่งครั้งที่สองฮะว่าพี่ทีมงานจัดไปเฮ้ยกูหยุดขำไม่ได้ แล้วไงทุบหัว เจ้าคืน เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้นะ ไอพวกห้าวๆอ่ะดูไว้เป็นตัวอย่างหิวแดกข้าวคลิปต่อไปครับจากน้องไม้อมยิ้มเลือกให้พี่เป็ดสุดหล่อดูหน่อยนะครับพี่ทีมงานจัดไปครับผม
Round แปลว่ารอบนะคะ
ลาวแปลว่ารอบ
Char แปลว่าถ่านนะคะ
ชาแปลว่าฐาน
Time นะคะ time แปลว่าเวลานะคะ
ทำไปเวลาโอเค
และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามคำนี้มารวมกันนะคะ
เราจะทำ ตามสัญญา
เราก็จะได้คำว่า
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
มันเดาง่ายเกินไปอะถ้าเป็นช่องอื่นเนี่ยอาจจะเดาไม่ออกนะแต่พอดีว่าพี่สองร้อย ไอ คิว ไงพี่เลยรู้อนาคตอึ้งเงินดีแม่ย้อยคลิปต่อไปครับจากน้องตุ้ยโซเดียมรักพี่เป็ดนะคะการทดสอบเรือดำน้ำเฮ้ยทำไมช่วงนี้อะไรเกี่ยวกับการเมืองการเมืองเยอะจังวะ
กันนะครับว่าเรือดำน้ำที่เราสั่งมามันใช้ได้จริงกองทัพมันต้องมีนะครับมีแล้วก็ต้องใช้งาน
มันคืออะไรวะแป๊บนึง มันคืออะไรอ่ะ
ได้นะครับเพื่อที่เราจะนำประเทศก้าวไปข้างหน้านะครับเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนนะผมขออนุญาตนะครับเอาเรือดำน้ำลงสู่น้ำนะครับให้พี่น้องสู่สายตาพี่น้องประชาชนได้ดูกันนะครับ
อุ้ยเสียงเหมือนมาก อะไรอ่ะ จักรยานเหรอ เรือดำน้ำยังไงวะ ถามจริง ไม่อย่าไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตากล้องไม่ช่วย
เฮ้ย เป็นไง
ทุกคนครับ
สวัสดีครับกูบอกแล้วใช่ไหมซื้อมาทำไมฮะเรือดำน้ำอ่ะเป็นไงเรือจีนซื้อมาทำไมมือสองอ่ะประโยชน์ใช้ได้ไหมจำได้ไหมท่านจำได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์มาซื้อรถเมล์ดีกว่านะ
อ๋อ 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 ก็ถูกกันนี่ก็เรือดำน้ำถูกป่ะลงปุ๊บก็ต้องจมน้ำตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเรือดำน้ำยังไงแต่พอดูเนี่ยผมรู้แล้วครับเออเรือดำน้ำลงก็จมเลยไม่มีรอยไอแม่ย้อยในที่สุดพริกจริงไม่ใช่ลูกชุบ นับน้ำพริกเข้าตา จัดไปคนตัดไม่ต้องตัดตอนกินนะปล่อยตอนเคี้ยวลากยาวเลยเด็กๆมันจะได้รู้ว่ากูเนี่ยกินจริงกับไอ้แค่พริกมันจะเผ็ดแค่ไหนวะ ไม่ไหว กูกินไม่จริงอันเนี้ยกูคายกับไอ้แค่พริกมันจะเผ็ดแค่ไหนวะ
มันจะผิดแค่ไหนวะ
เผ็ดสัตว์พริกอะไรวะเนี่ยพรีเมียมโห ตื่นเลย แต่ปกติผมกินจริงนะแต่ว่าปกติไม่เผ็ดเท่านี้อันนี้คือแบบเผ็ดเผ็ดจริง ไม่โกรธกันเนาะรักนะจุ๊บๆคลิปต่อไปครับจากน้องนิวช็อกแช็กส่งครั้งแรกจัดไป
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานตลกหนังมันออกมาตลกหนัง คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานตลกหนัง
ไอ้สัส อันนี้ขนาดกูเผ็ดอยู่นะพระอาจารย์ยุทธ <laughs> ใครทำวะเนี่ยคือคุณสุดยอดมากลาบผลพูนอะไรวะพระอาจารย์ยุทธหาเช่าได้ที่ไหนครับอยากบูชามั่งเพื่อบูชาแล้วเราจะได้ร่ำรวยเหมือนเขามั่งใครที่รู้ว่าเช่าที่ไหนเนี่ยบอกผมด้วยนะคือจริงๆอะถ้ามีแต่รูปอะมันคงไม่ขำหรอกแต่แม่งดันมีเมาคีล่าสัตว์ด้วยแล้วดูหน้าดิ โดเลยแม่ย้อยผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมกินเยอะไปอันนี้ผมจะกินแค่นี่พอ กูจะเคี้ยวไปเพื่ออะไรวะกูไม่เข้าใจแบบตัวเองเหมือนกัน <laughs> กูทำไปเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจตัวเอง หลวงปู่ยุทธเล่นกูแล้วยังเผ็ดเลยสัตว์ ผมบอกเลยครับว่าเป็ดจะไม่ขำครั้งเนี้ยเป็นเป็ดจะไม่ขำที่ถ่ายนานที่สุดคือเมื่อกี้ที่ผมกินที่ไปรอบแรกอ่ะผมต้องนั่งรอประมาณห้านาทีเพื่อรอที่จะหายเผ็ดแล้วเมื่อกี้กูนั่งดูคลิปปุ๊บกูต้องนั่งรออีกห้านาทีเพื่อให้รอหายเผ็ดอีกเผ็ดจริงพริกไอเนี่ยต่อไปครับจากน้องเมจ๋าส่งครั้งที่สองครับห้องน้ำสุขสันต์นั่งไปกังวลไป อืม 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 แล้วไง
ปลอดภัยสุด
ปล่อยมันก็สองทางอ๋อ ก็ล็อกแล้วนี่ ก็ล็อกถูกก็อยู่ในล็อกแล้ว
ปลอดภัยสุดๆ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วน้องๆดูดีๆนะเผื่อใครแบบไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่ชายที่แสนดีของน้องๆอ่ะที่มีสองร้อยคิวเนี่ยจะอธิบายให้น้องๆฟังดูประตูครับ ล็อกใช่ไหม มันล็อกใช่ไหม อ่ะแต่ดูประตูเลื่อนแต่ดูนะมันเป็นประตูเลื่อน
ปลอดภัยสุดๆ
เข้าใจป่ะมันเป็นประตูเลื่อนมันไม่ได้แบบประตูดันอ่ะเออไอเนี้ยมันล็อกสลับดันแต่มันไม่ได้ล็อกสลับเลื่อนไม่งงใช่ไหมถ้าใครงงอ่ะย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงไอแม่ย้อยคลิปต่อไปครับจากน้องเจเล่ครั้งแรกครับจัดไป
The time to cut 'em off.
มองอะไรอะครับ หน้าหนูเหมือนเมียพี่เหรอ
อาฮะ
The time to cut 'em off.
มองอะไรอะครับ หน้าหนูเหมือนเมียพี่เหรอ
ไอ้สัตว์กูจะ ผมพยายามอั้นขำแล้วแต่ เฮ้ยน่ารักอะผมชอบแต่จริงๆคลิปนี้ผมไม่น่าขำนะแต่ผมพยายามอั้นแล้วเว้ยทุกคนคือแบบคือพอได้หัวเราะทีหนึ่งไปเนี่ยมันเหมือนแบบมันจะปลดล็อกอะมันทำให้เราหัวเราะง่ายขึ้นอะผมไม่รู้ว่ามีใครเป็นบ้างนะแล้วแบบทีมงานบอกด้วยว่าแบบพี่เป็ดคะอันนี้มีทีเด็ดตอนท้ายนะผมไม่รู้ว่ามีอะไรนะแต่แบบผมรู้สึกว่าผมกินไปเยอะมาก เขาใส่ปุ๋ยอะไรวะทำไมมันเผ็ดจังวะแบบผมเคยกินพริกเยอะนะแต่แบบมันไม่ได้เผ็ดเท่านี้นี่พริกส้นตีนเลยไม่รู้แบบเผ็ดสัตว์ เอาจริงโคกไม่ช่วยอะไรเลยสัตว์เผ็ดกว่าเดิมอีกไอ้แม่ย้อยคลิปต่อไปครับจากน้องนายธรกิจนะครับขอหน่อยครับพี่ทีมงานจัดไปครับ อนุมาน ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูชอบอ่ะขออีกรอบนึง โอเคโอเคไอ้เหี้ยปวดท้องโอเค อ๋อปวดปวดท้องเฮ้ยทุกคนครับผมว่ามีอะไรผิดพลาดแหละพริกมันใส่เลยมาว่าทำไมกูขำง่ายจังวะใครที่คิดว่าแบบไอ้พี่เป็ดการแสดงนี่หว่ามึงลองไปขโมยพริกของแม่ในครัวลองมากินดูแล้วเดี๋ยวรู้ว่าที่พี่ทำเนี่ยมันแสดงจริงไหม กูทำไปเพื่ออะไรกับไอ้แค่พริกมันจะเผ็ดแค่ไหนวะ
มันจะเผ็ดแค่ไหนวะ
ช่วงนี้เป็นอะไรวะเมืองก็โดนตีเงินที่มีก็โดนปล้นกูยังต้องมานั่งแดกพริกอีกไอ้สัตว์คลิปต่อไปครับจากน้องอาร์มแชร์ขอหน่อยจัดไปครับแม็กเพย์แม็กติ๊กต็อก อะไรอะ อ๋อ โอเคผมเข้าใจแล้วก็คือเหมือนแบบในคลิปเนี่ยเขาน่าจะนับถือศาสนาแบบน่าจะเป็นศาสนาคริสต์นะคือผมก็ไม่ชัวร์นะศาสนาที่แบบต้องทำเนี่ยแบบ แล้วเด็กคนเนี่ยแทนที่มันทำแบบเนี้ยมันดันแบบเนี่ย ตืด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 น้องเขาน่าจะเล่น TikTok มากเกินไปครับผมเดานะคลิปต่อไปครับเป็นคลิปสุดท้ายนะครับอย่างน้องลิสสกอตฝากเพลงเพราะๆไว้ฟังคลายเครียดสักเพลงนะครับอุ้ยโอเคเลยสุดท้ายจะได้แบบฟังเพลงชิวๆสบายๆผมชอบแบบเนี้ย
ខមេតំព្រួតខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួតគឺសមុខជីមត្រាត់ខមៀវសំទ្រាវខនួនខរុងជុងខបៀវសំរុងខជុងកប្រាងំកធុយខមេតសករកអអអង្ជុអបរុកតកវុនរខមុន
เพลงอะไรวะ
ខទុយ ខត ខរុយជួយខំព្រឹកខមៀវសំទុកខមួយខំខឹង
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัยฉัน
ลิขสิทธิ์ชัวร์แต่ไม่เป็นไรเพลงอะไรวะ
ខមេតំព្រួតខមេតំប្រាច់
คิมิตัมบลูคิมิตัมบลัช
ខមេតំព្រួតគឺសមុខជីមត្រាត់ខមៀវសំទ្រាវខនួនខរុងជុងខបៀវសំរុងខជុងកប្រាងំក ធុយខមេតសករកអ អអង្ជុអបរុកតកវុនរខមុនខទុយខតខ រុយ ជួយ ខំព្រឹក
ปังอะ อักอัก กูฟังเอาเดี๋ยวกูร้องได้แล้วเหรอ
ខមៀវសំទុកខមួយខំពខឹង
หุ่นเธอมันโคตร
เพลงอะไรอะโอมงกะลงปงตะมุยคิตักอีก อะไรวะเนี่ยโอมมงกะลงปงเอ็กตะมุย ตะมุยคลิเอ็กตะอีอีอัสเทคเกียอะไร เพลงชื่อน่าจะชื่อแทนบ่อยนะครับแทนบ่อยมีเนื้อเพลงปะอ้าวมีเนื้อเพลงนี่ไงคนร้องชื่อโอมมงกะลงปงคำเมียวคำปุชคำเมียวตัมปัชคำเมียวตัมปุชคาชิมุคาสคาชัชคำเมียวซัมคิวตำนวนแคมลุงจังคำแควมุมลังตะนำตำตำบรือกะมุยขมิขมึกสมะกะดือออกออกขมุงตำ เอ๊ะมันมีความหมายเหรอวะแบบเนี้ย
ខមេតំព្រួតខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួតគឺសមុខជីត្រាត់ខមៀវសំទ្រាវខនួនខរុងជុងខបៀវសបរុងខជុងកប្រាំងំកធុយខមេតសតរកអ អអរុជុនអបរុក
ออกออก ไอ้
ករុនរ
ชอบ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 ผมบอกเลยว่าเจ้าของเพลงนี้นะครับคุณรอรับรายได้แน่เลยผมว่าปีใหม่นี้คนเอาไว้เปิดเต้นแน่นอนผมมั่นใจครับไอ้แหม่ย้อยอ่ะเรารีบรีบปิดคลิปเลยเพราะกูเผ็ดละผมว่าพริกนี้ต้องใส่อะไรที่แบบไม่ดีแน่เลยผมเลยขำง่ายปกติผมขำยากมากนะผมบอกเลยปกติเป็นคนแบบไม่ขำเลย เผ็ดจริงไงแม่ย้อยอ่ะครับผมทุกคนก็เท่านี้นะครับสำหรับเป็ดจะไม่ขำ EP ที่ เจ็ดสิบห้า ก็หวังว่าหลังจากที่ดูคลิปจบเนี่ยจะได้รับรอยยิ้มกลับไปนะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ร่วมกันส่งคลิปมาให้ผมคือคนส่งเยอะมากขอบคุณจากใจจริงครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยมีคลิปตลกๆอยากส่งมาให้ผมเนี่ยไม่ยากนะครับ Facebook นี้ครับ Facebook ส่วนตัวผมอนันต์เชวงเดี๋ยวทุกวันเสาร์ครับเวลาประมาณบ่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมจะโพสต์ขอคลิปเป็ดจะไม่ขำ EP ที่นี่นะขอคลิปหน่อยนะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนไม่ว่ามาจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าขมุยขมงขมัมคณะคณะกสัมปักอีละสมโบสโกสุบันออกออกลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายแฮ่